สวัสดีครับสายดนตรีมิวสิคครับผมอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะครับผม โอเค อยู่กับ Slope Shadow นะครับผมใครที่ อยากได้งานวินเทจสภาพนางฟ้าเอาไว้เก็บสะสมหรือว่าจะเก็บไว้เล่นก็ได้นะครับผมตัวนี้ ทรง Slope Shadow คล้ายๆ Gibson J45 นะครับผมตัวนี้ผมจะแจ้งไว้ก่อนทำไมหลายท่านที่ซื้อไปทำไมมันถึงมี pickguard บ้างไม่มี pickguard บ้างเขาไม่ได้ซื้อมาแปะเองนะครับผม ผมจะบอกว่าแบบเนี้ยกีตาร์รุ่นเนี้ยถ้าเป็นสี original ของมันอ่ะจะเป็นสี sunburst แล้วก็สีไม้เป็นสีธรรมชาติมันจะมี pickguard เสริมนะครับผม ลูกค้าต้องศึกษา Morris ให้ดีๆนะครับผมแต่ละรุ่นมันทำมาไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมแล้วก็ทีนี้พวกสีเขาเรียกอะไรสีเขียวมรกตสี น้ำตาลอะไรพวกนี้ทำไมมันถึงไม่มี pickguard รุ่นพวกนั้นมันจะผลิตเสริมขึ้นมามันจะไม่มี pickguard แต่อันนี้คือ original ของมันเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้ผมจะขึ้นเป็นสายเบอร์11ให้นะครับผมเพราะว่ากีตาร์พวกนี้มันจะเหมาะกับสายเบอร์11กำลังดีนะครับผม touching ต่ำเล่นง่ายเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนตัวนี้จะเป็น MG30 สาวเกาหลียังควบคุมการดูแลในญี่ปุ่นอยู่นะครับผมสภาพนี้ไม่มีใครมีแน่นอนนะครับผมหรืออาจจะมีส่วนใหญ่คนที่เขามีสภาพนี้เขาจะเก็บสะสมกันทั้งนั้นเลยนะครับผมโอเคขออนุญาตเล่นกีตาร์ให้ฟังก่อน สวยมากตัวนี้สวย ประมาณนี้ ผมขออนุญาตไม่เล่นเยอะนะเพราะว่ากีตาร์มันสภาพค่อนข้างที่จะดีมากเลย พลาสติกผมยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยวลูกค้าจะเอาไปก็จะแกะหรือไม่แกะอันนั้นก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าสภาพสวยตัวนี้ไม่มีตำหนิเท่าที่ผมดูให้แล้วนะครับผมไร้ริ้วรอยเลยเต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวทั่วไปนะครับผม ตำหนิหลักๆไม่มีเลยสภาพเดี๋ยวผมลงตัวนี้ให้ว่าเป็นสภาพนางฟ้าเลยนะครับผมสวยตัวนี้สวยมากเลยการันตีให้เลยนะครับผม โอเค ตามนี้เลยนะครับผมลูกค้าดูไปด้วย ไม่มีริ้วรอยนะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,300 นะครับผมท่านใดสนใจทักแชทส่วนตัวปิดได้เลยค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทาง250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500เหมือนเดิมส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยสนใจทักแชทส่วนตัวไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผมถ้าเจอในเพจในกลุ่มแอดไลน์เข้ามาก็ได้หรือถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับผมโอเคฝากด้วยนะครับผม สโลป shadow MG30 สาวเกาหลีสวยๆนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ